รจ๋าพรฉันนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คนบ้านไกลก็มาใจอยังได้สะสนหากว่าพรรับปากจะซื้อหมากซื้อปูซื้อเนื้อซื้อหมูไปฝากแม่พรพ่อสนุกหรือเปล่าชอบทะเลาไหมเอ่ยถ้าชอบผมจะซื้อไปฝากสักกะลอน
ออมสินอินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า FC กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see Happy Happy เด้อจ้า
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเริ่มเข้าสู่การจับฉลากแล้วนะคะ แทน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 แขกผู้มีเกียรติของเราท่านแรกนะคะ ก็เชิญพี่จูนนะคะ
เปิดเสียงอีกหน่อยนุกโก้ไอ้นุกโก้เอาเสียง ไม่ได้ยิน
โห อ่ะมาค่ะ แรกนะคะก็จะเป็นพี่จูนนะคะพี่จูนจับก่อนเลยค่ะตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นเหมือนกันเขาจะได้ ใครอ่ะยูริเปิดให้เลยค่ะ อ่ะเปิดมาเป็นเบอร์ตัวเอง เบอร์4นะคะเบอร์4ในที่นี้ น้องอันดาค่ะ น้องอันดามอบให้พี่จูน มอบให้พี่จูนค่ะ โอเคค่ะ น้องอันดามารับฝั่งนี้น้องอันดามารับฝั่งนี้โอเค เอาเบอร์นี้ออกไปเบอร์นี้ออกไป
ไป
ต่อมานะคะ จะได้ของใครคะเปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ เบอร์1นะคะทุกคนเอาเบอร์1ของพี่ออมสินเองก็เล่นกันอยู่3คนเนี่ยแหละ ใครจะมอบใครคะ มอบตัวเองไปเลยจ้าขอออกตรงนี้ นี่นะคะโอเคค่ะ ไป ต่อมานะคะ อยากได้ของใครอีกอ่ะ เลขอะไรน่าสนใจ เบอร์7ได้ไหมล่ะงานเนี่ย เบอร์7ได้ไหม อ่ะเปิดให้หน่อยค่ะลุ้นลุ้นลุ้นอะไรถึงใคร
ใครก็อยากได้เบอร์7ของใครเนี่ย
เบอร์7
ที่ออกค่ะเบอร์9ค่ะเบอร์9อยู่ไหน น้องแอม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 นะคะ
อ๋อที่อยากได้เบอร์7เบียร์ลังนึง
แอม
500 กว่า เยอะกว่าเงินเนี่ยตุ๋ยอีกเยอะตุ๋ย
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะ
ใดได้นี่คือสิบ่ได้เอากลับบ้านเลยสิได้เปิด
อ่ะต่อไปน้องแอมจับ จะได้เบอร์อะไรได้เบอร์คะ
น้องแอมถ้าได้เบอร์7แล้วยกกลับบ้านเราเลยล่ะ
เบอร์ที่ออกเบอร์เฉียดไปนิดเดียวค่ะเบอร์8นะคะ8อ้าวพี่น้องกัน มาด้วยกันยังไงดี ทุกคนลองเห็นความเห็นว่าไงดี ยังไงดี ก็ต้องไงดีคะ
ซื้อก็ไปซื้อน้ำกัน
กันเสียจังไดให้โอกาสไหมคะทุกคนให้โอกาสไหมคะ โอเคเนาะทุกคนเป็นเอกฉันท์ว่าให้โอกาสนะคะอ่ะจับมาอีกทีนึงละกันเนาะ
ซื้ออะไรอะมึงซื้ออะไร
อืม
มันจะเสียหน้าเสียเลย
อ่ะยูริเปิดแล้วเอาเบอร์เมื่อกี้มา
เสียอะไรได้ของ
อันดามขึ้นอ่ะ
เบอร์ 8
จับของขวัญได้หมอนน่ะหน่วยใหญ่ๆอ่ะซื้อมา300กว่าบาทหรือ
เบอร์ที่ออกนะคะ
จับได้แล้วมันไปให้เอาเจ้าของให้เอาเจ้าของนมหกกล่อง
เบอร์ 6 ค่ะ ออมทรัพย์น้องออมทรัพย์มอบ
ก็ขนมแหม่อามเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนให้บักเตะซื้อหมอนอ่ะ
ค่ะน้องออมทรัพย์ไม่สะดวกนะคะหลับไปแล้วค่ะโอเคค่ะเอาแล้วใครจับแทนออมทรัพย์คะเนี่ยตานุกูลไหมคะ
ออมซับเราออมซับมาจับดิ
อ่ะ
รู้สึกได้
ยูริจับแทนเอาเบอร์8เมื่อกี้ลงมาใส่ก่อน
นี่ไงรู้แล้วอะไร หมาเนี่ยบักออมซับอ่ะเนี่ย
อันนี้น้องออมทรัพย์หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เหนื่อยจัดค่ะเดินทางมาไกล อันนี้ยูริจับแทนน้องออมทรัพย์นะคะ น้องออมทรัพย์เรียกซะเป็นคนเลยค่ะนี้ น้องออมทรัพย์เบอร์ที่ออกเบอร์10ค่ะ โอ้โห แล้วเจ้าตัวซักผ้าอยู่ทำไงดีคะเนี่ย
โอ้ยเสียงมาแล้วคุณเสียงมาแล้วนุ่น
เบอร์10ค่ะพี่นุชชีนะคะนุชชีพี่นุชชี มาแล้วค่ะเห็นเงาวิ่งมาแล้วค่ะแวบแวบนะคะไม่รู้เงาคนหรือเงาอะไร ตื่นเต้นได้อยู่เหมือนกันดึกๆแบบนี้
โอ้ยมันยังล่ะนั่นจับแต่คอนเขายังบ่หัว
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะพี่นุชชีทางนี้นะคะ
พี่นุชชี่กันนี่กับอุ้ยใส่เกงขาสั้นให้
ของพี่นุช
อ่ะ อายุริรับแทนเลยค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะถ่ายรูปสวยๆงามๆโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะน้องยูริส่งมอบให้ออมทรัพย์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะพี่โนชี่นะคะเบอร์7ยังไม่ออกนะคะแต่ก็ เบอร์ใหญ่ค่ะ รางวัลใหญ่นะคะ คนงามสงสัยคิดอยู่ว่า7 7 7
มันเจ็ดนี่ไม่ได้ซักผ้าต่อนะโนต
มาแล้วค่ะเอาเปิดเองเลยค่ะเปิดเองเลย
โนต
เลขที่ออกนะคะ
ถ้าเบอร์7 นี่ไม่ได้ซักผ้าต่อนะ
อุ้ย ซีแมนโบโน
เบอร์ผ้าป่าวะ มันเจ็ด
เจ็ดครับเบอร์7จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเบอร์7จริงๆนะคะเบอร์7นะคะเบอร์7ส่งเชิญมอบรางวัลนิดนึงค่ะ โอ้โห
โอ้ยไม่ได้ซักผ้าไม่ได้ซักผ้า
ไม่ต้องซักผ้าเลยนะคะเทปนี้
ไม่ได้ซักผ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคโอเคนั่งเลยนั่งเลยนั่งนั่งนั่ง
เบอร์7ส่งมอบค่ะน้องบีมนะคะ
ยกไปบ้านไป
ไม่เอา โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ยายตุ๋ยค่ะยายตุ๋ยจับคนต่อไปค่ะ
คือเบาขนาด เอามันคือเบาขนาดโน้ต
เบอร์ที่ออกเลขที่ออก เบอร์ 5นะคะ เบอร์ 5เป็นของใครคะ ของพี่บอสนะคะ พี่บอสมอบรางวัลหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เบียร์กับว่าพี่มักบอส
ตื่นเต้นเนาะดูตื่นเต้นดีใจ
ดีใจมาเลย
อะไรคะเขาไปไหน
เอาลังไปเก็บด้วย เอาลังไปเก็บด้วย
อ๋อ เอาแต่ของไปทิ้งลังไว้ น่าจะทิ้งแต่ของแล้วก็ลังไว้เนาะ เบอร์ที่ออกเบอร์ 8นะคะ น้องจูน น้องจูน พี่จูนนะคะ อ้าว เดี๋ยวก่อนค่ะ พี่ฟาร์มก็จะได้ของตัวเองนะคะทีนี้รับของพี่จูน แล้วก็พี่บอสรับของพี่ฟาร์มโอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวให้พี่จูนมามอบให้อีกทีนึงอ่ะพี่บอสมอบของให้พี่เอ้ยพี่ฟาร์มมอบของให้พี่บอสก่อน เออนะคะ มอบกับให้พี่บอสส่งอะไรดีส่งของ โอเคค่ะ แล้วก็พี่จูนมอบให้กับพี่ฟาร์มอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเป็นการส่งมอบเพื่อเป็นพิธีรีตองตามประเพณีของคนไทยเราเนาะ โอเคค่ะ โอเคจ้า โอเคค่ะ วันนี้นะคะการจับฉลากนะคะ ก็ถือว่า โอเคนะคะเบอร์ 10ใครได้คะ ของพี่นุชใช่ไหม ออมทรัพย์ ออมทรัพย์ได้ เดินทางไกล ต้องมีแน่นอนนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้การจับของขวัญก็สนุกสนานเพียงเท่านี้นะคะ แลกค่ะ พร้อมแลก
ไม่แลกนะขอคืน
อ๋อ ขอคืนได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ กติกาต้องเป็นกติกานะคะ ไม่ได้หรอก
ซื้อคืนได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ซื้อคืนได้ไหมล่ะ
500เอ้ยไม่เอาต้องหลักพันแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคน happy มีความสุขกับวันปีใหม่นะคะ ออมสินอินดี้นะคะเอ้ย ก็คือได้โอกาสทันทีก็เปิดคอนเสิร์ตของตัวเองทันทีก็แล้วกันนะคะอุ้ยขอเสียงปรบมือให้ค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ออมสินอินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า FC กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see วันชีเด้อจ้า เข้ามาดูช่องยูทูบเบอร์
เปิดเลยนะคะกด subscribe
Follow เวอร์ก็ยังว่าดาราหน้ากล้องขอร้องอย่าอิจฉาอดสมอดสา มาเบิ่งกัน
น้องเฟิร์นใช่ไหมคะ
อย่าแค่เดินเจ้าไผบอกก็แล้วแต่ อย่าให้ต้องบอกช่องออกให้แน่ อย่าเฝ้าเคลียร์ทีมซอยจิ้มไว้แน่ มาทำไม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นแรงใจให้แน่ อย่าแค่เดินเจ้าไผบอกก็แล้วแต่อย่าให้ต้องบอกช่องออกให้แน่อย่าเฝ้าเคลียร์ทีมซอยจิ้มไว้แน่ มาทำแม่ทำแม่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 มากดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นแรงใจให้แน่ มาแอบไปตามกระแส มาแชร์ไปตามกระแสเด้อค่ะเด้อ ออมสินอินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า FC กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see happy happy เด้อจ้า
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับ โอ้ยเกือบจะตกเวที คุ้มแล้วค่ะคุ้มแล้วค่ะ อย่าแค่เดินเจ้าไผบอกก็แล้วแต่ อย่าให้ต้องบอกช่องออกใครแน่ อย่าเฝ้าเคลียร์ทีมซอยจิ้มไว้แน่ มาทำไม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นแรงใจให้แน่ อย่าแค่เด้อเจ้าไผบอกก็แล้วแต่อย่าให้ต้องบอกช่องออกใครแน่อย่าเฝ้าเคลียร์ทีมซอยจิ้มไว้แน่ มาทำไม ทำแม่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 มากดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นแรงใจให้แน่ มาแอบไปตามกระแส มาแชร์ไปตามกระแส เด้อค่ะเด้อ ออมสินอินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า FC กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see Happy Happy เด้อจ้า
โอ้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมืออีกทีหนึ่งด้วยค่ะ โอ้โห ปรบกันดังเกลียวกราวจนเขินเลยนะคะเนี่ย
นี่ได้กินขนมวันนี้นะคะ ของเขา คือดีไซน์มันได้เอง วันนี้นะคะเราก็ได้กินเป็นขนมฮานามิ ต้องหา
อ๋อยายจะร้องเพลง
เพลงอะไรเพลงที่ว่าอยากร้องเพลงไหน พูดจักเพลงหยัง
พรจ้าพรฉันมีขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คนบ้านไกลก็มาใจจะได้สะสนหากมาพรรับปากจะซื้อปากซื้อปูซื้อเนื้อซื้อหมูไปฝากแม่พรพ่อสนุกหรือเปล่าชอบทะเลาไหมเอ่ยถ้าชอบผมจะซื้อไปฝากสักกะลอน
สักกะลอน อีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
อะไรก็ดีไปหมดดิ
อะไรก็ดีไปหมด
อะไรก็ดีไปหมด
อย่างก็ดี
เมาเหล้า
ยังก็ดีเป็นหมดเพลงเมาเหล้าเพลงเมาเหล้า
อะไรก็ดีไปหมด
อะไรนะ
อะไรก็ดีไปหมด เสียหมดแล้วมายามเมาเหล้านะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อะไรก็ดีไปหมด เสียหมดไปตอนเมาเหล้า กินเจ็ดหัวจนเศร้าเมาเมายังเฝ้ากินกินฉันกินตั้งแต่ตอนเช้าถึงเย็นยังแบบไม่ได้เมาแล้วข้าวปลาไปกินกับกินแต่เหล้าแต่เมาแทนกินข้าวเวนโดยแอนกลายเป็นกลมกินกระกลมไปในกลมสื่อเป็นถ้ามันเป็นจุกก็ประแมนถ้ามันเป็นจุกก็ประแมนถ้าหากแม่นเล็กเป็นจังเราจึงปีก็เป็นเจ้าสาวเป็นเจ้าบ่าวเอามาปี
มองหน้าพี่ไว้คนเดียวก็พอ
มีดนตรีให้คุณยาย
เพลงอัน
เอาไหม
ยังต่อยที่ว่าเพลงอัน จดหมายจากแม่เขาสิร้องประจำสามเพลง
เพลงเมื่อกี้เลย ขวัญหายขวัญหายน่ะ
น้องพรก็ได้
ร้องใหม่ร้องใหม่
จะขวัญหายหรือขวัญไม่หายก็ได้
เอาเพลงน้องคนไทย
เอาเพลงอะไรได้
ได้
เกิดมาเป็นคนไทย น้องเอ๋ยจะไม่นำทำบุญตักบาตรวันโกนวันพระยายขาดทำบุญตักบาตรให้ทุกวันตั้งใจให้มันดีน้องถือจะผีพี่จะถือขันให้อย่าไปมองดูพระเดี๋ยวพระจะอายมองหน้าพี่ไว้คนเดียวก็พอ
ลองสตบจังหวะไม่ถูกเลย
โชคดีโชคดี
อวยพรด้วยจ้าอวยพรด้วยจ้า
ไม่เห็นปะ
ออมสินออมสิน
เอาคือ
ผู้ใดนี่
ผู้ใดนี่หมอกบางหน้า
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
จำได้แล้ว
ร้องอีกไหมคะ
ง่ายเดี๋ยวจะให้ติ๊บอีกแล้วแกจะนั่ง
อ่ะร้องอีกร้องอีกให้ติ๊บอีก
ได้เลยทั้งคืนนะ
เพลงยังบอกว่า
เพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้
เอาตังค์ใส่กระเป๋าเพลงยังอะไรมาย่อม
อ่านเดี๋ยวได้อีกนะร้องอีกได้อีก
เอาลูกซิปอันเอาลูกซิปให้หน่อย
ก่อน อ่ะใส่
โอ้ยอย่าเพิ่งรูดเดี๋ยวก็ได้อีกแบงค์
เดี๋ยวไปนับไปนับไปนับเออ
แล้วก็ปิดซิปปิดซิป
ไม่เผื่อเอาอีกแบงค์หนึ่งเหรอ
ปิดได้ไหมนั่นแหละ นี่
สวยดีที่แม่คนนี้ น่าจะมาหลายคนแม่คนนี้ก็สวยดีแม่คนนี้ก็สวยดี
แถมให้แถมให้
ต่อไปเป็นเลยอ่ะต่อไปยาวอ่ะ
ไอ้มือนี่เราสองสาม
ขนาดนักร้องเสียอันงานนั่น
ไม่ได้หลาย
ตัวอะไรมานี่เด้อ
ลองตามครับตามที่ครับพอได้เงินได้รางวัลแล้ววันนี้
เพื่อนนี่เด้ บอก3 4คำใน200บ่ I just wanna เป็น เนี่ยพูดไม่กี่คำได้200อ่ะไหม
อินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า FC กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see Happy Happy เด้อจ้า